เอาละครับก็ต้องกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft เอาชีวิตรอด episode ที่หกนั่นเองครับท่านผู้ชมครับ เปิด episode มาผมก็ทำการสร้างฟาร์มไก่นั่นเองนะฮะผมก็ได้ทำการล่อไก่มาแล้วก็จะขุดหลุมเอ่อพักไก่ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะเราจะทำการแบบ ขุดเจาะเข้าไปแล้วก็ทำเป็นห้องสำหรับไก่นะฮะ แม่งไม่ยอมลงไปสักทีเนี่ยผมล่ออยู่ตั้งนานมันก็ไม่ยอมลงมันเป็นเฮียอะไรครับเนี่ย พอลงไปแล้วอีกตัวหนึ่งแม่งเสือกเดินขึ้นมาเฉยเลยมึงทำเพื่ออะไรกันครับเนี่ย ผมก็พยายามจะทำให้มันลงไปแล้วก็เดินวนอยู่ตั้งนานแม่งก็ไม่ยอมลง จนสุดท้ายผมก็ เอาไก่ลงไปในบ่อพักไก่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ทำการผสมพันธุ์มันเลย แม่งมีลูกเจี๊ยบเลย หลังจากนั้นผมก็ทำการ craft โต๊ะ enchant เพื่อที่จะเอาไปวางให้ครบนะหลังจากที่ part ที่แล้วเรา craft ไว้แค่สามอันนะครับ ได้โต๊ะมาห้าอันก็เอามาวางเลยนะครับ ขาดอีกกี่อันอะประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดอันลุย ผมก็ทำการนอน save พักผ่อนให้มันเช้านะครับ เช้าวันต่อมาผมก็ทำการมาขุดห้องสำหรับเลี้ยงไก่ของเรานั่นเองนะครับทำฟาร์มไก่จุดขุดเข้าไปเป็นห้องนั่นเอง แล้วก็ติดประตูสักนิดนึง ติดประตูเสร็จก็ขุดต่อเลย แล้วก็ทำการเปลี่ยนพื้นเป็นพื้นดินนะครับเพราะว่าจะได้ดูแบบธรรมชาตินิดนึงนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการมาทำทางลงมาหาฟาร์มไก่นะครับทำทางแบบ ลงมาให้มันเดินสะดวกจากนั้นก็ล่อไก่เข้ามาในคอกของเรานั่นเอง นี่มีสามตัว ทำการขยายพันธุ์ครับแล้วก็มาอุดดินรูพักไก่ของเรานะครับ ก็ผมรู้สึกไม่ถูกใจกับผนังห้องสักเท่าไหร่ผมทำการเปลี่ยนผนังห้องเป็นแบบ เป็นไม้นะครับเพื่อแบบลื่นหูลื่นตานะฮะ แล้วก็ทำการเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยครับ ลุย let's go แล้วก็ติดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับหลังจากเสร็จแล้วก็มานอนท่ามกลางสายฝนนะครับ เช้าวันต่อมาผมก็ทำการ เอ่อส่งวัวในคอกผมนั้นไปเยี่ยมดาววัวนะครับเพราะเราจะเอาหนังนั่นเองเรามาครับแปลว่าตัวเออหนังสือนะ หลังจากฆ่าวัวเกือบหมดคอกแล้วก็ได้โต๊ะหนังสือมาแค่หกอันแต่มันก็ยังไม่เพียงพอต่อการทำโต๊ะ enchant ของเราให้ครบนะครับ วางไปก็รู้สึกว่าจะขาดอีกเอ่อประมาณสี่อันนะครับ ไปลุยกันต่อเลย นี่มันฟาร์มลูกวัวหรือเปล่าวะเนี่ยไอ้เหี้ย จากนั้นก็ได้มาอีกสองอันแล้วก็ลองมาเช็คดูนะครับมันก็เอ่อประสิทธิภาพเต็มที่แล้วจากนั้นก็ไม่น่าจะต้อง craft เพิ่มครับ พอตัว enchant เสร็จผมก็ต้องการลุยไป Nether ต่อเลยเพราะเราจะไปทำการเก็บเลเวลมา craft แบบว่าเอ้ยมา enchant นะเอา fortune นั่นแหละมาถึงทำการปักไฟสักเล็กน้อยนะครับที่ผมเลือกมาฟาร์มเลเวลใน Nether เพราะว่ามันมีเอ่อบล็อกบล็อกอะไรไม่รู้อ่ะขาวๆอ่ะเออขุดแล้วมันได้เลเวลเยอะนะผมเลยทำการเลือกมาที่นี่ ทำการเดินสำรวจทำทางไปเรื่อยๆนะครับแล้วมาเจอ ghast เกิดต่อหน้าแล้วแม่งก็ปล่อยลูกไฟใส่กูทำการวิ่งหนีเลย นรกนี่แม่งก็คือนรกของจริงนั่นแหละท่านผู้ชมครับ นี่ครับบล็อกที่ผมต้องการก็คือบล็อกนี้นั่นเองแล้วการขุดเลยแล้วมันได้เลเวลเยอะมากเลยดูดิเกือบเลเวลสิบห้าเลย ghast แม่งเต็มไปหมดวิ่งมาสักพักก็มาเจอฝูงกระดูกหมานั่นเองโอ้โหแม่งเยอะชิบหายเลย ผมทำการวิ่งหนีไปเรื่อยๆนะครับทำการจัดการของกระดูกหมาพวกนี้แม่งจะฆ่าผมจัดการไปทีละตัวแล้วแตกไปหนึ่งตัวแล้วก็แตกไปอีกตัวหนึ่งหลังจากที่วิ่งหนีขึ้นมาข้างบนแล้วก็พูดเป็นทางตันผมจึงทำการขุดดิ่งไปเลยแล้วก็รู้พลังของโล่นี้แล้วนั่นก็คือการเพิ่มเลือดให้เรานั่นเอง ขุดไปสักพักกูก็เจอเข้ากับเหี้ยอะไรวะเนี่ย Netherite มันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงถือว่าเป็นดวงที่ดีเลยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่อาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในนรกก็ได้นะทำการขุดกลับบ้านเลย ได้จริงนะเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยเป็นไปได้ยังไง ขุดไปอีกสักพักก็มาเจอเข้ากับทางออกแล้วนะครับแล้วก็ชะแง้มดูสักนิดหนึ่งมันเป็นทางที่เฮียมากเลยครับท่านผู้ชมครับผมก็เลยทำการเดินเลาะตามทางไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมครับสักพักก็มีบักเหลี่ยมหน้าโง่ปล่อยลูกไฟใส่ผมนะครับจึงทำให้ผมเกือบตายทำการลนลานตั้งแคมป์ไม่ทันเลยทำการตั้งโล่ปิดแม่งก็ยังยิงซ้ำมาแม่งพังเลย แล้วก็ตายเลยแม่งยิงซ้ำไม่หยุดเลยยิงแค่รอบเดียวกูก็ตายแล้วบักปวบเงยดังนั้นก็ทำการกลับไปที่โลก Nether ไปเก็บศพของตัวเองนะครับทำการกลับมาที่เดิมแล้วก็ เก็บศพจากนั้นก็ดูข้างล่างแม่งมี ghast ตั้งสองตัวทำการจัดของไปปิดครับหลังจากที่ผมทำการจัดของเสร็จเรียบร้อยก็เดินมาอีกฝั่งก็มาเจอกับบล็อกที่ผมต้องการอีกรอบก็ทำการขุดเลยนะครับเก็บเลเวลนะครับเมื่อกี้เลเวลเกือบสิบห้าตอนนี้เลเวลกูมีสามนี่มันยังไงเนี่ย ก็มาสู้กับ ghast นะก็ทำการสังหารด้วยธนูของเรานะ ไฟแม่งเต็มพื้นเลยอันตรายชิบหายเลย ดังนั้นก็ขุดบล็อกนะครับไม่มีอะไรสามารถหยุดการขุดบล็อกของเราได้ แล้วเดินลุยต่อไปไปเจอ skeleton สองตัวไม่ใช่สองแต่แม่งเป็นสิบเลยทำการมาหลบหลังกระดูกก็พบว่าแม่งยิงกันเองแล้วทำการฟาร์มเลย loot กระดูกเลยหลังจากที่ผมนั้น loot กระดูกไปได้สักพักผมด้วยการวิ่งหนีนะแม่งมีดงอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยยิงไม่พักเลยพวกนี้ วิ่งมาสักพักก็เกือบตายกลับมาที่พื้นปกตินะมันทำการให้เราวิ่งเร็วเท่าปกติ ผมก็แวะพักเลือดให้มันรีสักแป๊บหนึ่งนะพอเลือดรีเสร็จผมก็ทำการออกมาแล้วก็ขุดทอง เดินสำรวจต่อก็มาเจอเขากับป่าสีน้ำเงินแล้วก็ประตู Nether เราอยู่ฝั่งนู้นนะมันใกล้นิดเดียวเองลูกนี้ต่อบล็อกมาดีกว่า ไม่ต้องไปตายหลายรอบเลยมาถึงป่าแล้วก็ขอลองชิมไม้ที่นี่หน่อยดิมันจะเป็นยังไงวะรสชาติอะ ชิมไม้เลยขุดไปทุกต้นเลยดีไหมเนี่ย ขุดไม้ไปสักพักก็เดินสำรวจตัวมาเจอบล็อกนี่ก็ขุดอีกแล้วเอาเลเวลนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับ เดินสำรวจต่อไปก็มาเจอเข้ากับ Enderman สองตัวเลย ก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นผมคิดอะไรอยู่นะห้าวเป้งทำการสร้างฐานทัพเลเวลหนึ่งนะครับ หลังจากสร้างฐานเสร็จก็ทำการเอ่อฟัน Enderman แต่แม่งหลบเก่งแม่งเดินวนไปวนมามันทำเพื่ออะไรวะเนี่ย ก็ฟันเลยตัวแม่งแค้นมันก็มาตามติดๆแล้วก็ฟันทีละตัวทีละตัวเลยลุยเลยหลังจากฟันไปสักพักมันก็ตีผมแล้วผมก็ต้องการเดินเอาไปให้มันตีแล้วก็ตายเลยแม่งเดินมาโคตรไกลเลยกลับมา overworld เฮ้ยกลับมาอีกแล้วเออ เก็บของก่อนแล้วก็เจอแก๊สเลยแม่งรอกูเลยกลับบ้านเลยทีนี้กลับบ้านทำการกลับบ้านเบลบล็อกมาต่อแล้วจะเดินทางไปเก็บของแล้วไม่ต้องเดินอ้อมไกลไม่ทันได้ลงไปแม่งสอยกูแล้วสองตัวเลยกูตายอีกแล้วอ่ะ กูไม่ยอดท้อเว้ยเดินมากูล่วงเลย กันวิ่งจะไปเก็บของแม่งก็ค้างแล้วก็ตายอีกแล้วกลับมาหน้านี้อีกแล้วแล้วแม่งเหี้ยอะไรวะเนี่ยแม่งดักอยู่หน้าประตูเลยเอาการจะออกไปแม่งไม่ให้กูออกตัวแม่งใหญ่ชิบหายเลยแม่งไม่ตามมาฆ่ากูเออว่าเวิร์อีก กลับมารอบนี้กูใช้หัตถ์เทวะของกูฆ่าทีละตัวเลยตัวเล็กๆเดี๋ยวกูไม่กลัวหรอก นี่ไอ้ศพกูเองแหละไอ้เหี้ยเอ้ยตัวเล็กๆเนี่ยแม่งฆ่ากูเก็บของเลย เขียดจัดของแป๊บนึงลุยต่อกูทำการวิ่งไปเก็บของกูนึกว่ากูวิ่งอยู่ในสงครามโลกแม่งอันตรายชิบหายได้ยิงกูไม่พักเลยโอ้โหมึงดูดิแม่งกะเอาชีวิตกูเลยวิ่งไปเก็บของกันเลยแล้วก็เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงแค่นี้นะกูตายบ่อยไม่เล่นกูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย